ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกสอง นายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ตัวย่อภาษาอังกฤษของหน่วยงานนี้คือ PEA Provincial Electricity Authority และนายพินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดและลงนามข้อตกลงความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู การจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาครังสิตปทุมธานี ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ได้ร่วมกับคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.พร้อมด้วยผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมที่พาดอยู่บนเสาไฟฟ้าครอบคลุม เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศจำนวนสาย สี่พันแปดร้อยสิบ เส้นรวมระยะทาง เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยทาง PEA กำหนดเส้นทางวันเวลาดำเนินการและประสานงานให้กับผู้ประกอบกิจการธุรกิจสื่อสารดำเนินการสำรวจพร้อมติดเทปแสดงสัญลักษณ์ marking สายสื่อสารที่มีการใช้งานส่วนสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานก็จะรื้อถอนลงทั้งหมดโดยมีฝ่ายปกครองในพื้นที่แต่ละแห่งเป็นสักขีพยานร่วมมือเดินหน้าจัดระเบียบสายสื่อสารพร้อมกันทั่วประเทศเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของประเทศให้สวยงามสร้างความปลอดภัยความมั่นคงในระบบจำหน่ายรองรับการยกระดับประเทศไทยกำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสำหรับพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีนั้นเริ่มต้นที่เส้นทางถนนพหลโยธินฝั่งขาออกตั้งแต่โรงเรียนสังคีตวิทยาถึงหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครังสิตระยะทาง สิบหก กิโลเมตร
คมที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมีทั้งสายสื่อสารที่ใช้งานและไม่ใช้งานหรือสายตายห้อยระโยงระยางบดบังทัศนียภาพสื่อสารโทรคมนาคมของ PEA หรือ แทมส์ เพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการต่อไป